มาปิดท้ายกันนะคุณผู้ชม
เอาละเออ ครับ
ก่อนจะลากันไปมีน่ารักน่ารักนะคะ เรื่องราวน่ารักของเจ้าสุนัขพันธุ์โกลเด้นรีทรีเวอร์นะ
ครับ
ขึ้นชื่อว่าเป็นสุนัขที่แสนรู้มากๆนะ ฉลาดมากๆเลย แต่ว่าเจ้าตัวนี้ไม่รู้ว่ายังไงอ่ะ ซน ไม่รู้ว่าเดินขึ้นไปบนหลังคาได้ยังไงสุดท้ายลงไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมนี่ เจ้าของเขาอัดคลิปมาให้ดู น้องค่ะ น้องขึ้นไปบนหลังคาบ้านอ่ะ คือยังไงอ่ะ มัน มันซนถึงขนาดไหนถึงขึ้นไปแบบนี้อะนะคะ คือเขาก็อัดคลิปเอาไว้ได้แล้วก็
สูงอยู่นะเนี่ย
เนี่ยเราต้องเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยเอาลงเนี่ยนะคะ
เออ
เพราะว่า
ครับ
แหมมัน มันอยู่บนหลังคาบ้านนะเนาะ เจ้าของก็เอาลงมาไม่ได้เนี่ยนะคะ คือเขาก็มีการโพสต์ภาพระบุข้อความว่าอย่าให้หลุดเพราะเราสุดไม่เหมือนใคร นี่ <laughs> น้องทำหน้างง
เออ
น้องมา
ขึ้นไปได้ยังไงนะอ้าวอ้าว
เออเราอยู่ที่นี่ได้ยังไงวะ อะไรอย่างเงี้ย
อ่านะครับ
น่ารักค่ะ
อ่าจากเรื่องของหมา
<chuckles>